สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่สี่นะคะ วิ่งหก แล้วก็วิ่งศูนย์นะคะ ก็จะเข้าสี่เจ็ดนะคะ ตัวคัดตัวเจาะเลยนะคะ แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ สปป.ลาวจะเล่นเป็นเกณฑ์ล่างนะคะ สำหรับศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ ตัวเด่นนะคะ ก็จะเข้าสี่เจ็ดนะคะ ตัวรองก็เข้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ แล้วก็สี่เจ็ดนะคะ สายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะ แอดจะให้เด่นอยู่ที่ เด่นอยู่ที่สามนะคะ วิ่งศูนย์ แล้วก็วิ่งห้า วิ่งหกนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สามนะคะ แอดก็จะให้ สามศูนย์ศูนย์สาม สามสองสองสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม แล้วก็สามเก้าเก้าสามนะคะ ศูนย์นะคะ แอดก็จะให้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ หกนะคะ แอดก็จะให้ หกหนึ่งหนึ่งหก หกสามสามหก หกสี่สี่หก แล้วก็หกเก้าเก้าหกนะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ สามนะคะ แอดก็จะชอบ สามเก้ากับสามเจ็ดนะคะ สามศูนย์กับสามสองก็เป็นตัวรองนะคะ ศูนย์แอดก็จะชอบศูนย์หนึ่ง ศูนย์กับศูนย์สี่นะคะ ศูนย์สองกับศูนย์เจ็ดก็ตัวรองนะคะ หกนะคะ แอดก็จะชอบ หกสี่กับหกเก้านะคะ หกหนึ่งกับหกสามก็เป็นตัวรองนะคะ ลองไว้กันไว้เพื่อความชัวร์นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะ แอดก็จะให้สามสาม ศูนย์ศูนย์ แล้วก็หกหกนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะ แอดก็จะเจาะให้ เจ็ดสามเก้า สามศูนย์หนึ่ง สี่หกเก้า แล้วก็สามศูนย์หกนะคะ ไปดูสรุปผลตัวเด่นกับตัวรองนะคะ สำหรับตัวเด่นก็จะมีสามเจ็ดเจ็ดสาม สามเก้าเก้าสาม ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ หกสี่สี่หก แล้วก็หกเก้าเก้าหกนะคะ สำหรับตัวรองนะคะ ตัวรองก็จะมี สามศูนย์ศูนย์สาม สามสองสองสาม ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งหนึ่งหก แล้วก็หกสามสามหกนะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านได้นะคะ ท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ